E-FARM LAMPHUN นี่คือ ต้นกล้วยนะครับ หรือว่าต้นหยวก E-FARM LAMPHUN วันนี้เราจะมาทำอาหารให้กับเป็ดไก่ นะครับสัตว์เลี้ยงของเรา ที่ E-Farm นะฮะนอกเหนือจากเศษอาหารที่เหลือ เราก็จะพึ่งพาตัวเองนะครับ นะฮะ เราก็จะพึ่งพาตัวเองนั่นหมายถึงว่าสิ่งที่อยู่ในฟาร์มของเราสามารถที่จะเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันได้ นะครับเพราะฉะนั้นไก่เป็ด นะฮะแล้วก็กระต่ายหนูพุกยักษ์ ก็จะมีอาหารในฟาร์มของเรานะครับ นะฮะเช้าวันนี้เราก็จะมาทำ ต้นกล้วย นะฮะหยวกฮะหยวก เนี่ยเราจะมาหั่นหยวก นี่ หั่นแล้วก็เอาไปสับให้กับ เป็ดไก่ของเรา ผสมกับรำผสมกับ เศษอาหารที่เราได้มานะครับ เอาไปให้กับเป็ดไก่ของเรา นี่ที่เหลือก็ให้ปลา นะฮะ นี่ฮะนอกจากต้นหยวกกล้วยแล้วนะครับเราก็จะเอาใบกระถินนะครับ เอา ผักตบชวา นะครับผักบุ้งนะครับแม้กระทั่งใบบัวเอามาสับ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 รวมกับหยวกกล้วย ให้กับ ไก่ของเราเป็ดของเราเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราก็สับละเอียดเลย นี่ นะครับเป็นการพึ่งพาตัวเองในฟาร์มไม่ต้องเสียเงินซื้อ อาหารมาให้นะครับไก่ของเราก็ไข่ให้ได้กินนะครับเป็ดของเราก็ไข่ให้ได้กิน นะฮะแล้วก็ได้กินเนื้อไก่เนื้อเป็ด ตามอัตภาพของ E-FARM LAMPHUN จ้า นี่เลยครับกระถินริมรั้ว นี่รวมไปถึง ใบหญ้าต่างๆที่อยู่ในฟาร์มนะครับก็จะเอามาผสมกับหยวกกล้วยนี่ฮะ นี่สับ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 รวมกัน นะ แล้วก็ใส่ปลายข้าวไปนิดนึง ก็จะได้อาหารไก่อาหารเป็ดอาหารปลา อาหารกระต่ายอาหารหนูของเราแล้วนะครับ นี่เป็นการลดต้นทุนนะครับซึ่ง ปู่ย่าตายายพ่อแม่ของเราเนี่ยฮะบรรพบุรุษ ได้ทำกันมาแต่ว่าตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะใช้อาหารเม็ดอาหารเป็นกระสอบ นะซึ่งต้องใช้เงินก็ต้องหาเงินมาเพื่อที่จะซื้อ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 แล้วก็ซื้อมันก็เลยต้นทุนสูง นะครับ นี่ เราใช้ชีวิตแบบบ้านๆแบบคนโบราณเขาทำก็จะเป็นการลดต้นทุนรายจ่ายก็น้อยลงนะครับนี่แหละครับ เราก็จะเอาทุกอย่างมาสับสับสับรวมกันแบบนี้ สับให้มันพอละเอียดไม่ต้องละเอียดมาก นี่ ให้มันพอจิกกินได้ แหบกินได้ แบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆ เป็นการออกกำลังกายไปในตัวในตอนเช้าๆ ตอนเย็นๆนะจ๊ะ